หนึ่งสองสาม
นี่นี่นาชานี่น่ารักไหมชาเอาเอาให้ดูเลยเอาเตาเตา
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้เหรอเอาตัวนี้อ่า
เอาอันนี้ด้วย
เอาอันนี้ด้วยอ่ะหลายคนกระดอน
อู้สีแป่นไปป่ะ
เอาสีอ่อนไหมนะชา
นัชชาเลือกโม่ซั่วเลยดูหนูหนูค่อยๆดูใหม่นัชชาเดี๋ยวเดี๋ยวนัชชาดูดีก่อนเอาสีเนี่ย
เอา เอาสีนี้เหรอ นะชาเอาอันนี้ไหม
เอาเอาเอา
เอาสีมันแป่นไป
เอาสีนี้ไหมเนี่ย อ่ะ
เอาไหนกันแน่เท่าไหร่นะ
แปดเก้าห้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านกิ๊บซ่าสำเพ็งน้องพิมเคยมาซื้อกิ๊บร้านนี้แล้ว
สำเพ็ง
ซึ่งแบบถูก
ใช่
Amazing มากชิ้นละสิบบาท แล้วป้ากวางก็ซื้อไปฝากนะจ๊ะนี่นี่นี่ตอนนี้เหลือตัว
เย้
ชอบไหมชอบไหม
เดียวแล้ว หายไปไหนไม่รู้สองตัว ชอบไหม
ป้ากวางเลือกได้หรือยังอยากเลือกแล้ว
อย่าเพิ่งเลือกอย่าเพิ่งเลือก
สวย
คืออันนี้สามตัวสิบบาทถูกมากเลยใช่ไหมมีเยอะมากแล้วป้ากวางก็เลยมาโมให้เขาฟังว่าแบบเอ้ยเนี่ยติดไปโรงเรียนนะเขาเลยอยากจะมาเลือกเอง
หลากหลายมาก
อยากเลือกไหม
อยากเลือกแล้ว
มา
ก็คือแต่ว่ามีภารกิจนะ วันนี้เรามีภารกิจนัชชาจะสามารถเลือกกิฟได้ไม่อั้น
กิฟ ในสามนาที
ดีป่ะ
ดี
แต่ว่าในสามนาทีนะ
โอ easy
โอ้ easy เลยเขาบอก easy สามนาทีแต่ว่ามีข้อแม้ว่ากิฟนั้นน่ะไม่ใช่แบบว่าเลือกมามั่วๆนะ
อือหือ
ต้องแบบละชิ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่หนูจะติดจริงนะ ไม่ใช่แบบหยิบมามั่วๆหนูไม่ติดติดไม่ได้ เดี๋ยวจะมีผู้ช่วยคือพี่พิมพ์เพราะว่าบางอันมันอยู่สูง
พี่พิมพ์เดี๋ยวพี่พิมพ์ช่วย มันอยู่สูงนะชาหยิบไม่ถึง
แล้วพี่พิมพ์แนะนำน้องได้ภายในสามนาที
พี่พิมพ์ก็อาจจะหยิบไม่ถึงก็ไม่เป็นไร
ป้าจะใจดีด้วยการให้เขามองก่อนไหมว่าโซนไหนเป็นอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ได้ไม่
โห
ไม่ได้เลยเหรอแล้ว
ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้น
อ่ะมีให้หนูบ้างไหมคะห้านาที
ไม่ให้หนูหนูได้ไปแล้วไง
หนูได้ไปแล้ว หนึ่งสองสาม
นี่นี่นาชานี่น่ารักไหมชาเอาเอาให้ดูเลยเอาเตาเตา
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้เหรอเอาตัวนี้อ่านี่เป็นทุเรียนมันมีผลไม้หลายอันเอาเอาสับปะรดไหมเอา
ดูดีๆนะแน่ใจเหรอ ไปดูก่อนเขาเน็ต
เอาเตาเล็กหรือสับปะรดหรืออะไร
อันนี้เลย
เอาอันนี้อ่ะอ่ะละอ้าย
โอ๊ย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 อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยแม่ถือให้
ไหนไหนไหนอันนี้นะอุ้ย
อันนี้มันมาจากไหนเนี่ย
ไอเอาอีกชิ้นเลยชิ้นเลยนะชา
ยังไม่ดูเลยนะชา
นี่นะชานะชาดอกไม้น่ารักไหม
เออเลือกก่อนเลือกก่อน วิดอกไม้นี่น่ารักมาก
เอาอันนี้นะอันนี้นะดอกไม้นี้นะ
วิดอกไม้น่ารักอันนี้ดาวดาวสวยมากอ่า
อันนี้อันนี้นะดาวนะ
นี่ข้างบนยังไม่ได้ดูเลยข้างบน
ชาเธอไม่ นะชาไม่เห็นดูเลยน้องจี
ให้
นะ
มั่วๆเลย
แม่อุ้มให้แม่อุ้มดูไหม
ชา นะชามีกิ๊บเล็กๆด้วยอันนี้เป็นรูปคัพเค้กเห็นไหมเอาไหม
อ๋อมันดูไม่ถึง เขาดูไม่ถึง
ให้พี่พิมพ์หยิบให้ดูให้พิมพ์หยิบให้น้องดู
นี่น่ารักไหม
เอาอันนี้ด้วย
เอาอันนี้เอาอันนี้อ่ะ
วิอันนี้น่ารัก
เอาอันนี้ด้วย
เอาอันนี้ด้วยเหรอดูดีๆก่อนนะ
นี่ไงนี่เหมือนที่ป้ากวางซื้อให้นัชชาเห็นไหม
เอาไหมน่ารักไหม
นัชชามองก่อนดิมองก่อนนัชชา
นี่มามอง
อุ้ยสวย
มันไม่มอง
อันนี้นะอันนี้น่ารักนะอันนี้น่ารักนะอันนี้
เอาด้วยแล้วก็เอาอันนี้ด้วย
อันนี้เอามาลี่อ่ะโอเค
อ๋ออันนี้เหมือนที่ป้ากวางซื้อไปคราวที่แล้ว
เอาด้วย
เอาด้วยเหรอ
เอาด้วยเอาด้วย
นี่หนูหนูหยิบมั่วๆเลยนะชา
อันนี้ไหมนี่ดอกไม้เต็มเลยเนี่ยเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาเจ้านี้
อันนี้อันนี้
เอาหมดไปหนึ่งนาทีแล้ว
เร็วเร็วเร็วนะชาเด็กสองนาที
ตรงอื่นก็มีนะวิ่งไปดูก่อนเร็ว
อ่ะไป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  นี่นะชานี่ดูก่อนมีโบเล็กๆนี้เอาไหมกิ๊บกิ๊บเนี่ย
เอาเอาอันนี้ด้วย
เอาแบบไหนโอ้โหเอานี้ด้วย
เอานี้ด้วยเหรออ่ะเอาโบเล็กๆไหมเนี่ยเอาไหม
เอาเอาอันนี้ด้วย
เอาอันนี้ด้วยอ่ะหลายคนกระดอน
โอ้สีแป่นไปป่ะ
เอาสีอ่อนไหมนะชา
นัชชาเลือกโม่ซั่วเลยดูหนูหนูค่อยๆดูใหม่นะชาเดี๋ยวเดี๋ยวนัชชาดูดีก่อนเอาสีเนี่ย
เอา เอาสีนี้เหรอ นะชาเอานี้ไหม
เอาเอาเอา
เอาสีมันแป่นไป
เอาสีนี้ไหมเนี่ย เอา
เอาไหนกันแน่
เอาสองสีหรือว่าสีเดียว
แม่เขาบอกว่าสี่แปดฮะ อะไรไม่อย่าไปนับอย่าไปนับ
ไม่ไม่ไม่สามสามนาทีสามนาที
ไม่ต้องนับ
มันรีบหนูน่ารัก
จะนับทำไมล่ะ
อันนี้ไงมีโบนี้ด้วยเอาไหม
เหลืออีกหนึ่งนาที
นี่ข้างหน้าข้างหน้านี่มีโบนี้
ดูดีดูดีดูดี
อันนี้อะไรไม่หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยเอา
ชอบไหนคิตตี้เหรอ
หยิบเลยเอออ่ะใส่อ่ะนัชชาไปเดินข้างหน้าข้างหน้านี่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 นัชชามานี่มานี่นี่
อ่าเร็วเร็วเร็ว
อุ้ยอันเนี้ยนะจ๊ะน่าชอบ
เห็นไหม
อุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
นี่นี่นี่อย่างนี้ด้วยอุ้ย
นี่อันนี้สวยอันนี้สวยเอาไหน
วิงวับมากเอานี่ไหมนัชชา
แหงนหน้าสิแหงนแหงน
นัชชาดู
เอาอันนี้
อันนี้นะเออเห็นไหมบอกแล้วพี่บอกแล้วนัชชาอันนี้ด้วยนะมีดูว่าเลือกลายก่อนไหมอ่ะ
เหลืออีกครึ่งนาที
เอาอันนี้
อันนี้ด้วยนะ Hello Kitty เลือกที่หน้าไม่เลอะ
เฮ้ยไม่หยิบแหลกอย่างเงี้ยฮะ
เอาอันนี้
นี่นี่สัตว์เป็นพึ่งเป็น
เดี๋ยวโอ้โห
อืม
พึ่งเอาไหม
เอาไปติดที่โรงเรียนเหรอ
เอาไปโรงเรียน
อ๋อ
อ่ะ
ได้เหรอนะชาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดโรงเรียนได้
อันนี้ห้าบาทนะไม่ใช่สิบบาทนะ
อันนี้ติดไปโรงเรียนได้จะเอาเปล่า
อันนี้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยฟู
เอาเขาจะเอาแล้วไปไปให้เขาติดไปโรงเรียนไงให้
อ่าโอเค
ยังไม่มีโบไซต์เลย
เขาสิ
นี่นี่ยางมัดผมอย่างเงี้ยน่ารักเอาไหม
อีกเจ็ดนะเจ็ดวิเจ็ดวิ
น่าทำยางมัดผมนี้ยางเอาไว้มัดผม
เอาเจ็ดวิแล้วนะชาเร็ว
สี่
เอาเอาเอา
เอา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 
สามวิดาวสวยกว่า
เอาเอาเอาด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
สอง หนึ่ง หมดเวลาแล้วหมดหมดหมดไม่ทันอันสุดท้ายไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ทางนี้สามนาทีนะชาหยิบไปเยอะมาก
สามนาที
ไม่นะชาหยิบแหลกแบบไม่ได้มองเลย
หยิบแหลกเลย
ไม่แล้วแม่บอกว่าแงนหน้าพยายามเอาหัวเขาแงนเพราะว่าเขา
ได้ดูหรือเปล่านะชา เห็นหน้าเขาไม่มองอ่ะ
เพราะ
จะมอง
ไม่เสียดายหนูไม่ต้องกินดอกไม้
ระดับตา
อ้าวไม่ทันไม่เขาคือถ้าอันไหนมันสูงอ่ะมันจะไม่เห็นไง
เขาจะไม่มองเขาจะ
เออ
อ่าได้อะไรบ้างคะโชว์สิ
มองแค่ในระดับสายตาอ่ะอันแรกนี่
นี่ หนึ่ง
โบน่ารักมาก
นี่นี่นี่ไปติดที่ไหนนะชา
โบม่วงไปโรงเรียนไม่ได้สีสีม่วงใช่ไหม อ๋อวันศุกร์ใส่
ไม่
ไม่
ได้
แล้วอันนี้
ไม่เดี๋ยวหนูดูดีหนูชอบไหมไม่ชอบ
ชอบเวอร์
อ่ะชอบเวอร์อ่ะฝั่งแม่ถือก่อนสองอ่ะ
ชอบเวอร์ อันนี้
นี่มอลลี่ชอบไหม
ไหนไปมอลลี่
ชอบไหม
ชอบที่สุดในโลก
ที่สุดในโลกเลย
รู้จักเหรอรู้จักเหรอ
รู้จัก
ใคร
มอลลี่
มันชื่อมะลิ
มอลลี่อ่ะ
ชื่อมอลลี่อ่าอันนี้อันนี้ป้ากวางเลือกให้สวยไหม
น่ารักไหม
อันที่เท่าไหร่แล้ว
อันที่เท่าไหร่ละสามเป็นยางแล้วมีกิ๊บดาวขนขนน่ารักมากสามส่วนสี่อันนี้เหมือนที่พี่พี่พิมพ์ยุพี่พิมพ์ยุเลยพอพี่พิมพ์ก็เอาไปอันนึงใช่ป่ะ
อันนี้เป็นยางผูกอันนี้เป็นยางผูกผมแล้วมีดาว ใช่พี่พิมซื้อไปแล้วอันหนึ่ง
อืมแล้วหนูชอบไหม อ่ะแล้วอันนี้เขาเลือกเองอันที่ห้า
อันนี้ โบเอาไปผูกไปโรงเรียน
เขาบอกว่าเขาชอบไปผูกไปโรงเรียน
อันนี้แพงนะอันนี้แพง
ยี่ห้าอันนี้ยี่ห้าบาท
ยี่ยี่สิบอ๋อ
ยี่ห้า
หนึ่งชิ้นยี่สิบนี่ไงอ๋อยี่ห้ายี่ห้าโอเคโทษโทษอ่ะส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นยางแล้วมีกิ๊บลายคิตตี้
อันนี้ยี่ห้าค่ะ อันนี้นะชาน่ารัก
หก
เขาเลือกเอง
เฮ้ยแต่อันนี้โอเคนะอันนี้น่ารัก
ชอบไหมหก
ชอบ
เอออันนี้ก็เป็นคล้ายๆอันเมื่อกี้แต่
อันนี้
เจ็ด
ว่าเป็นหัวใจแ
เจ็ด
น่ารักดี
ล้วเป็นขนกลม
อันนี้หนูขอหยิบเลยนะ
เจ็ดอ่า
แต่
อันนี้เป็นรูปอะไรคะ
ตัวอะไรตัวอะไร Cry Baby
รู้จักเปล่าอ่ะ
รู้จัก Cry Baby ไหม
รู้จัก จากอันนี้ที่เก้า
อุ้ยอันนี้สวยเก้า
เฮ้ยอันนี้เหมือนของพี่พิมพ์ใช่ไหม
อันนี้อันนี้พี่พิมพ์ซื้อเลย
สวยมาก อันนี้โห
สิบ
สิบอันนี้หยิบมั่วป่ะเนี่ยซันตาคลอสหรืออะไรอ๋อสนุกอุ้ยน่ารักอันเนี้ย
อันนี้ snowman อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักเอาไว้ติด
เออสิบอ่ะสิบเอ็ดอุ้ยหยิบมาตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วก็อันนี้นะคะทุกคน
อันเนี้ยป้างง
อันเนี้ย
อันนี้นะชาหยิบทำไมอ่ะ
มากเลย ชอบเหรอเพราะเป็นลาบูบูมั้ง
อ๋อชอบเพราะเป็นบูใช่ไหม
ใช่
เนี่ยติดน่ารักดี
อ่าเท่าไหร่ละพี่สาสิบเอ็ดอันนี้อุ๊ยอันนี้สวย
อุ้ยอันนี้พี่พิมพ์ก็ซื้อ
สวยไหม
สวยเวอร์
สวยเวอร์อ่าต่อไป
อันนี้ด้วยเจ๊
อันนี้เขาก็หยิบเขาบอกว่าเอาอันนี้ใช่ไหม
สวยเวอร์
สวยเวอร์อีกแล้ว <laughs> สวยเวอร์ อ่ะเท่าไหร่ละอ่ะนับ อ้าวอันนี้คลิป
อืมอันนี้
กิฟคิตตี้
อันนี้ชายอยากได้เองนะ
โอ้โหนี่แบบว่าลายสุด
น่ากลัวมาก แล้วนี่อะไรอ่ะ
โอ๊ยพระเจ้า
อ๋อเหมือนที่ป้ากวางซื้อให้แล้วมันหายไปสองอันแล้วอ่ะเออ
ๆสวยบ้างนี่สวยไหม
สวยอันเนี้ยป้ากวางชอบอ่ะถือแล้วก็จะเป็นอันนี้มีดอกไม้
สวย
เออชอบไหมน่ารักเหรอชอบเหรอ
ชอบไหม ชอบ ชอบทุกอันเลยอ่ะมีอันไหนไม่ชอบไหมเอาออกก็ได้
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้
อันนี้เพชรเวอร์
เผ็ดเว่นเป็นคนที่ชอบเผ็ดเผ็ด
ชอบเพชรเพชร
มันติดแกรมเออ
ติดแกรมอันนี้อันนี้เขาบอกน่ารักมากใช่ไหม
เออดาวนี่ไงเขาติดอยู่ที่หัวเนี่ย
เออเขาติดมาด้วยคล้ายๆแบบนี้อ่ะแล้วก็
นี่ใช้งานได้จริง
อันนี้ Hello Kitty
โบ
โอ้โห
คิตตี้ อัน
ดีวับมาก
ชา
สุดท้าย
อะลายเวอร์
อันสุดท้ายเต่าและสับปะรด
นับไม่ทันเลยกี่ชิ้นเนี่ยทั้งหมด
กี่ชิ้นแล้วพี่สาสิบสามสิบ
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดชิ้น
ประมาณยี่สิบ
โอ
สิบ้เก้าชิ้นสิบเก้าชิ้น
นัชชาหนูแบบมือไวมาก
เก้า
อ่ะ
เลย
ยี่สิบรวมแล้วยี่สิบชิ้น
คุ้มไหม
เท่ากับสองร้อยบาท
คุ้มไหมเนี่ยคุ้มมากเดี๋ยวป้ากวางไปจ่ายตังค์ก่อนนะ
เอาไปจ่ายเงินก่อนแล้วเดี๋ยวมาบอกว่าเท่าไหร่
เออไป
เออเด็กจิ๋ววันนี้ไม่มาพาน้องมาซื้อนะ
อุ้ย เนี่ยหนูอยากได้ด้วยอ่ะเห็นไหม น่ารักมากเนี่ยอันเล็กๆเอ้ยอันนี้ไม่น่าใช้ที่จริงอ่ะมันดูเด็กน้อยไปปะ ตรงนู้นตรงนู้นหนูจำได้ หนูว่าหนูจะถักเปียเบรดนี้ใช่ไหมแล้วก็ติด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 เพราะมันต้องซื้อสีเดียวกันสองอัน
อะไร อ๋อคราวที่แล้วแล้วหนูจำได้เหรอว่า
โบติดผมอ่ะ จำไม่ได้แต่ว่าครั้งนี้จะต้องซื้อสีนี้สองอันอย่างเงี้ยเอาไว้ติดเวลาถักเปียสองข้างมันจะแบบติดติดติดยาวลงมาน่ารักเออ
หนูมาแล้วค่ะ
อะไรเนี่ย
อุ้ยหนูอยากได้อันนี้อีกอะที่หนีบผมเล็กๆอย่างเงี้ยเอาไว้หนีบข้างหลังอะ
พี่สาเขาบอกว่าอย่าพึ่งนะพี่กวางอย่าพึ่งยังยังไม่จบนะยังไม่จบนะเดี๋ยวเดี๋ยวสาขอเลือกก่อนแล้วพี่สาพุ่งตัวบีบตะกร้าพี่สาบอกว่ากิ๊บแบบเนี้ยโบแบบเนี้ยตลาดเตาปูนตัวละยี่สิบ
โอ้โห ตัวละยี่สิบ
ใช่เขาก็เลยแบบเดี๋ยวสาจะซื้อไปตุนไว้เลย
นะแม่จ่ายตังค์นี้ก่อนแยกไป
ไปแล้วแผ่นหนึ่งแต่แม่ก็หยิบไปให้อีก
ได้
ป้ามากับหนูหน่อย
เออ
อยากได้โบผมอย่างเงี้ยแบบติดมัดจุกอย่างเงี้ย
เฮ้ยแบบเนี้ยเนาะ
มัน มันดูมันดูติดแกลมดีอ่ะ
เฮ้ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยแกรมแกรมแกรม
ดูติดแกลมดีเนาะ
ไอ้แกรมเนี่ยเมื่อเมื่อก่อนป้าคิดว่าแกลมแกลมป้าเห็นในข่าวว่าติดแกลมติดแกลมคืออะไรวะ
ลองลอง เฮ้ยสีน่ารักมากป้าดูแม่ดู
เดี๋ยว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 
เออสวยสวยนะสวย
กลัวเห็นแม่หนูไหม
แม่หนูกำลังอยู่ Gone with the wind แล้ว
แม่หนูกำลังเพลิดเพลินอยู่อ่ะ
ป้าเต็มเลยอ่ะดูดิเนี่ยเวลามัดมัดคือรูปครึ่งหัวแล้วติดอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ย
จิ๋วไม่ชอบนี่เหรอนี่ก็สวยนะแบบนี้
เนี่ยเวลารูปครึ่งหัวแล้วติดอย่างเงี้ยสวยดี
เฮ้ยป้าไม่พูดดีกว่ามีน้องๆคอมเมนต์มาว่าให้ลูกเลือกอิสระห้ามเสนอความคิดเห็น
โอ้ยเสนอได้
เฮ้ยเดี๋ยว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 ป้าว่าเล่นเกมกับหนูดีกว่าจิ๋วฮะ
ไม่เล่นเกมอะไร
ให้เกมสามนาทีไงเหมือนนัชชา
โอ้ยสามนาทีหนูก็เลือกหยิบแหลกเลยนะ
เอออันตรายไป
หนูว่าสามนาทีอ่ะจะได้เสียตังค์เยอะกว่าเลือกอีกนะเพราะว่ามันจะหยิบแบบไม่ดูอ่ะเอ้ยอันนี้สีขาวดีปะ
สีสีนี้ดีกว่าเอาเอาให้แบบซื้อไปแล้วได้ใช้จริงนะฮะ
ใช้จริง
จิ๋วแล้วพวกนี้หนูไม่ใส่เหรอลูกพวกเนี้ย
โอ้
มัดผมแบบเนี้ยน่ารักได้ออก
เออเออ
เฮ้ยเออ
เราลองมัดสิเนี่ย
เอาเหรอ
น่ารัก
เนี่ยน่ารัก
เอาเหรอโอเคเอา
เออน่ารัก
จะตาย
เอาเลยเอาเลยใส่ใส่
น่ารัก เอาเลือกให้เลือกสีก่อนสิลูก
นี่นี่นี่
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวน้องมาด่าป๊าอีกว่าไป
นี่ไง ไม่เอานี้เอานี้หนูชอบหนูชอบ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวน้องด่าป๊า
เอาน้องดัดฟ้าอะไรอ่ะอ่ะ
อ่ะหนูหยิบเอง
อ่ะหนูเลือกเองอ่ะหนูเลือกเอง ใครจะไปกล้าด่าคุณอู๋ล่ะคะ
สีนี้ก็สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จ๋าแม่จ๋านี่ของใคร
ของแม่
ไหนไหนของพี่สาซื้ออะไรมาบ้างนี่คืออะไรฮะ
โอ้ยมีสติกเกอร์ด้วย กระจก
ของหนูอันนี้ก็
กระจกสติกเกอร์
โบซื้อไปอีก
ในโบถูกมากเหรอสา
ใช่ เขาบอกว่าที่เตาปูน
ตัวละยี่สิบ
โอ้โห นี่ถุงหนึ่งสิบห้านะ ไม่ใช่ยี่สิบห้า ไม่ยอมคิดให้ถุงละสิบห้าบาทเอง เดี๋ยว
<laughs>
มีสองอันแล้ว ใจเย็น
อันเนี้ยอันเนี้ยนี่
พี่สารสิบบาท
บางทีมันไม่อยู่ราคาก็ดึง
อ้าว
ก็หายค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวที่นัชชาเล่นเกมไปกี่บาทคะแม่รายงานกันครับแม่
อุ้ยตะกร้า
อ่ะสรุปที่นัชชาเล่นเกมไปนะคะ ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบชิ้น
อ่า
อืม
ยี่สิบชิ้นนะคะก็
ร้อยกว่า
เป็นเงิน
คือ
บาทสองร้อยสิบห้า
อ่าสองร้อยสิบห้าบาท
สองร้อยสิบห้าบาท
เออ
เออ เอาอีกเหรอ ไม่ใช่อ๋อเขาจะถือเอง
แล้วดูของพี่พิมพ์ แนววินเทจเวอร์ของพี่พิมพ์อ่ะ ดูแต่ละอัน
นี่ เอาใส่แขน
ดูแกลมไหม แล้วดูตะกร้าราชา
มันจะหนักนะป้า
ดูแกลมดีป่ะจ่ายตังค์ได้ยัง
ดูแกลมดี
ป้ากวางบอกว่าจะถือให้ก็ไม่ยอมจะไปถือ
นี่ อันนี้ดูเลยว่าใครซื้ออ่ะ
แม่ต้องจับเวลาให้พี่สาบ้างดีกว่า
อ่ะนะ
อันนี้ราชาอันนี้พี่พิมพ์
สามนาทีพอ
จริงเหรอ พี่สาวบอกว่าอย่าเพิ่งจับ พี่สาวยังเล่นไม่เสร็จ
แม่เลือกงานเกิน
ฟ้า
เป็นเรื่องนั้นเกินเดี๋ยวเราจะมาดูว่าน้องพิมพ์ซื้ออะไรบ้าง อันนี้อะ
ผีเสื้อ
หนึ่ง
ติดตรงไหน
สองอันอันนี้ติดหลังหัว
ชิ้น
โอ้โห อันนี้ อุ๊ย อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โบ
อันนี้แก่ไปป่ะ
ไม่
ชอบเหรอ
แกอะไรสอง
สอง
แล้วอันเนี้ย อันนี้ก็เอาเหรอ
สาม
เฮ้ย
ทบทวนก่อนอันไหนจะไม่ใช้ก็เอาออก
เออ ให้นี่ อันนี้คือค่อยๆดูว่า เออ ถ้าไม่ได้ติดเราเอาออก เพราะเมื่อกี้แม่ก็เอาออกไปอันนึง
ติด
อันนี้สวย
นี่สวยมากสามสี
อันที่ปลาก็ชอบ
่
อันนี้ก็สวย
ห้าเหมือนกันแต่สีชมพู
อันนี้ก็สวย
อุ้ยมีกาวร้อนด้วย
อันนี้แม่ก็ว่าสวย อันนี้ดูดี
อัน
หก
มาก
นี้ดูดี
หก แล้วก็ เอ้ย อันนี้น่ารัก
นี่เจ็ดนี่เห็นไหมนี่
อ่ะ อันนี้ก็ดูแก่
แปดด้วยไม่แก
มันคล้ายกันมากเอาออกอันนึงนะจิ๋ว
เอออันนี้ไม่สวย
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นสีฟ้ากับสีชมพูหนูเรียกมาสองสี
อันนี้ไม่สวย
อันนี้อันที่สิบของหนู
อุ๊ยอันนี้ อันนี้มันห้อยไปเลือกมาใหม่
อะไร
เนี่ยมันหลุดเห็นไหม อ่ะ ไปเลือกมาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานิ้วใส่นิ้วไว้ก่อน ต่อไป อันนี้คือที่บอกว่าวินเทจใช่ไหม
ใช่
สีขาวเอาเหรอ
สิบสอง
เอาอีก อ่ะ อันนี้สวย แล้วก็
โอ้โหไม่แพ้นะชาเลยจิ๋ว
นี่ไง แล้วหนูเลือกแต่ฝั่งเนี้ย
ไม่แล้วอันนี้เอาไปทำไมอ่ะ อันนี้
สิบสี่สิบห้าโอ้ my god sorry
เดี๋ยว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 
แล้วชาเก็บให้พิมพ์ก่อน
สิบสี่ อันนี้เอาไปทำไมอีก สิบห้า สิบหก
ห้าสิบหก
อุ๊ย อันนี้น่ารัก
นี่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบแปดน่ารัก
สิบแปดอัน สรุปสิบแปดอันอ่ะมา
สิบแปดอัน อุ้ยถูกกว่าของนัชชาอีก
ทายราคาก่อน
เพราะว่าของหนูเอาสิบแปดแล้วชายี่สิบชิ้น
ไม่ หรือเอาแต่แพง
นัชชาเขาสิบบาท เดี๋ยวอันนี้ไปเลือก
เอ่อเท่าไหร่
สองร้อย
ใหม่ก่อนนะมันหลุด
เท่าไหร่นะ
แปดเก้าห้า
ทำไมคราวที่แล้วมันร้อยกว่าบาทเอง
คนขายบอก คราวนี้เลือกแต่กิ๊บสวยๆนะคะ คราวนี้เลือกของใหม่เพิ่งมาทั้งนั้นเลย
ไม่นะคือเขาเขาหลอกให้เราตายใจเหรอคุณแม่
คราวที่แล้วหนูเลือกโซนนี้ไง
ใช่คราวที่แล้วเนี่ยพิมพ์เขาเลือกแต่โซนนี้มันสิบบาทแล้วพอโซนนู้นที่เป็นโบอะโบเนื้อหนาลังการเห็นเปล่า ป่ะมันก็เลยแบบแพง
แปดร้อย
ชิ้นละห้าสิบห้าหกสิบห้าหกสิบทั้งนั้นเลยมันก็เลย แปดร้อย
I love you guys I love you guys so much
อืมทีอย่างเงี้ยมา I love you กันป่ะนัชชาบอกเร็วๆ
แต่ก็ไม่ได้ห้ามเห็นไหมเนี่ย
คือร้านนี้ทุกคนชื่นชอบพิมพ์ชอบนัชชาชอบไหม
ทุกคนชื่นชอบ
ชอบเวอร์ได้ไปยี่สิบ
พิมพ์ชอบแน่นอน
เดี๋ยวแม่เธอไปไหนเนี่ยแม่เธอ
ชิ้น
แม่ไม่
จ่ายตังค์แล้วนี่
เขาไปชุดพี่สาวมาแล้ว
ยอมออก ไปไปลากแม่ออกมาปะ
ไปเรียกแม่มาสิ
นี่ไงพี่สาวมาแล้ว
เร็วๆ
พี่สาซื้อเพิ่มเหรออ๋อว่าจะเอาเพิ่มไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจ <laughs> เอาไปเยอะแล้ว
กลัวพันหนูลง
แม่ค่ะ อ่ะโอเคลากันไปก่อนนะคะกับร้านกิฟซ่านะคะ
ลากันไปก่อน
นัชชาเป็นไงชอบไหม
สำเพ็ง
วันหลังจะมาอีกหกสิบรอบเลย
หกสิบรอบเลยเหรอ
เอ อพี่พิมก็จะมาอีกร้อยรอบเลย
ถามแม่ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พิมพ์
จะมาอีก infinity รอบ
ข่าว เดี๋ยวคราวที่แล้วยังติดไม่หมดนั้นแล้วคราวนี้มาเอาอีกโอ้โหตายเป็นลม
ไม่มีทางใช้หมดอ่ะ
เออนั่นน่ะสิอ่ะลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบายไป
รักรักบ๊ายบาย
โหเพียบเลยดู